สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ตำซั่วหมูยอเพื่อนจ๋า น่ากินมากๆเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าน่ากินมากๆเลยจ้า มาจ้าเพื่อนจ๋ามากินมาแซ่บๆด้วยกันเด้อ ตำซั่วหมูยอ สีสัน มาขออนุญาตใช้มือจ้าเพื่อนๆขออนุญาตใช้มือจ้า ผักแก้มเราก็มีเพื่อนจ๋า ยอดมะกอก เหมือนเดิม อันนี้หมูยอ หมูยอหนังเพื่อน ตำซั่วหมูยอหนัง มะนาว3 ลูก ชอบกินเปรี้ยว หมูยอ หมูยอหนัง ผักบุ้งหลังบ้าน ผักปลอดสารพิษ พัน ว้าว เผ็ดแล้วทีเนี้ย เผ็ดเลยจ้า แดงเดือดมาก มาเด้อเพื่อน FC ใหม่ FC เก่ามากินด้วยกันเด้อเพื่อนจ๋า อย่าถือสาเพื่อนจ๋า ช่องนี้เป็นช่องชอบแต่งตัวเด้อเพื่อน ตามภาษาแต่งแบบเป็นสีสันเพื่อน แต่งให้มันเป็นสีสัน แต่งนู่นแต่งนี่ เอาดอกมงดอกไม้มาใส่หัวอะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีสีสันเพื่อนจ๋า มีคอมเมนต์หนึ่งก็ถามว่า แต่งตัวอะไรอะ งง <laughs> ก็เห็นแต่งตัวนะ ใส่ดอกไม้ใส่อะไรอย่างนี้นะ มันเป็นสีสันเป็นการแสดงเพื่อน มันเป็นสีสันเป็นการแสดง ดูให้บันเทิงเด้อ เดี๋ยวขอบคุณนะคะ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์ ถ้าติดตามจริงอ่ะ จะเห็นตอนสมัยเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่งตัวไปเลี้ยงวัว ตามภาษาคนรักสวยรักงามเนาะ ปกติค่ะ เต็มนะ บางคนก็เข้ามาดูก็หาว่าแต่งตัวบ้าๆบอๆ การแต่งตัวไม่แน่นอนเพื่อนๆ แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่อารมณ์เพื่อน บางคนบางคลิปก็อาจจะแต่งตัวเป็นอเจ้า แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย สวยงามเงี้ย บางวันก็แต่ง บางวันก็ไม่แต่ง บางวันก็แต่งแล้วแต่อารมณ์ วันไหนเกี่ยวหญ้าเหนื่อยๆแล้วก็ไม่แต่งวันไหนไม่ได้เกี่ยวหญ้ามานั่งชิวๆอารมณ์ดีๆก็จะแต่งตัว เนื่องจากเป็นอเจ้าเนื่องจากใส่สบายหรือจากไปแล้วก็แต่งไปตามภาษาเพื่อนนะขึ้นอยู่กับอารมณ์เด้อ บางทีมันเป็นสีสันของ สีสันอะ บางคนเข้ามาดูก็ไม่ชอบแบบหาว่าเราเป็นบ้า ถามว่าบ้าไหมไม่ได้บ้าปกติแต่ว่าชอบแต่งตัวชอบให้มันสีสันมีเสื้อผ้าเป็นสีสันนะเพื่อนๆแต่ถือสาเด้อเข้ามาชมก็ ดูแล้วก็ให้มันเป็นความบันเทิงอย่าคิดเยอะ ทำคลิปไว้เก็บไว้ดูตอนแก่ๆเพื่อนจ๋าเดี๋ยวแก่ๆไปก็ ทำไม่ได้แล้ว ไม่รู้จะได้อยู่ดูป่ะ แซ่บ